แต่อันเนี้ยแบบอย่างเงี้ยถ้าต่อยแค่เนี้ยไอ้เหี้ยสี่สิบใบ แก๊งกูยังขึ้นไม่ถึงเดือนเลยกูโดนแล้วสี่สิบใบมันควรเปลี่ยนตั้งนานแล้วตอนเอาจริงๆป้าเขาตัดสินแบบนี้มากี่แก๊งแล้วแล้วตอนดูประเทศตอนนี้ดิ
เพราะว่า โห ตอกหน้ากูไปไม่เป็นเลยเฮีย
มันไม่น่าเล่นแล้วเอาตรงๆนะแต่ว่าที่ซัมอยู่อ่ะซัมอยาก
โอ้โห
ก็แก๊งมันทุเรศแก๊งมันจะเป็นมาเฟีย
เออมันคือเหตุผลเนี่ยที่คนออกจากประเทศอ่ะ
มันมา อืม อันนี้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 ซอสเข้าใจแล้วไอ้ไอ้เรื่องไอ้ไอ้ที่สามพูดมาอันนี้อันนี้ไม่เถียงอันนี้อันนี้อันนี้ก็จริง
แล้วเพิ่งโดนบอลไปเอาเงินไหนจ่ายเนี่ย
ตอนจะบอกจะคุยอะไร
ขายเอาเหรอพี่หลิวว่างั้นเหรอ
ไม่ผมผมอยากรู้ว่าว่าว่าเขาให้ให้เล่นหรอหรือว่าไง
เออตอนซัมงงมากหมัดหนึ่งให้เล่นสี่สิบใบแล้วบอกกับซัมว่า เออห้าใบก็เอ้ยมันสี่สิบใบใช่ไหมมากกว่าสล็อตเราห้าใบเองเขาบอกเงี้ย มัน มันไม่ได้นะเอาจริงๆในความคิดซัมอะมันไปไม่ไหวแล้วเว้ยถ้าสภาเป็นแบบเนี้ย
ผม มัน อืม
ตรงๆนะคือคืออย่างนี้เดี๋ยวซัมจะเล่าให้ฟังก่อนก็คือเนื้อเรื่องอ่ะก็คือ Diamond Head อ่ะเขาไปยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วน้องซัมจะไปกดตังค์
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บจะไปกด อย่ากด shouting นะ แล้วซัมแล้วน้องซัมจะไปกดตังค์เออแล้วมันอ่ะเหมือนแบบจะไปเปิดตัวทีแม่งไปกดตัว อาร์ แล้วมันก็ไปดูดคนที่ใกล้ที่สุดอ่ะเออแล้วก็ไปชกเขาเสร็จปุ๊บน้องก็ขอโทษใหญ่โตขอโทษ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 อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ ถูก อ่า
เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเขาจบ story เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้น้องซัมอ่ะเป็นแบบเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่รู้เรื่องอ่ะเนาะว่ายังไงแล้วมันอ่ะก็ไปคุยกับเหมือนแบบไปคุยกับอ่าคนที่เป็นลุงมันที่อยู่
อืม
Diamond Head อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เหมือนประมาณว่าเออข้อความคุยกันแล้วเขาก็ตอบเคเคมันก็เลยคิดว่าอ๋อน่าจะไม่มีปัญหาอะไร แล้ววันเนี้ยเออพี่เกเขาก็เรียกไป land แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนแบบว่าน้องอ่ะไม่เหมือนแบบยังไงอ่ะไม่ ไม่ไม่ใส่ใจเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกห้าเอ็ม
อ๋อมันมันขาดความอบอุ่นมันขาดความอบอุ่นนะ
เออเขาเขาก็เลยเรียก ห้าเอ็ม ว่าไปไปพาดต่อยน้องเขาอะไรเงี้ยแต่คือนั่นแหละแล้วพอเสร็จปุ๊บซัมก็ไม่อยากจ่ายใช่ป่ะ ห้าเอ็ม อ่ะมันไม่ใช่เรื่องเว้ยคือแบบว่าถ้าสมมุติว่าสมมติซัมไปฟันตอสปุ๊บแบบไปแทงอะแล้วตอ
เออมัน ใช่ใช่เข้าใจ เอออันนี้
อ่ะ
สตายแล้ว
เอเอ
ถืออาวุธอยู่แล้วแบบเผลอไปฆ่าจริงๆอันนั้นนะต่อให้
แล้วเออ แล้วแล้วแก๊ง
เออ
กดผิด
เขาแล้ว
เข้าใจ
ก็ตามอ่ะ
แก๊งเขามาเอาไปหุ้มห่ออย่างเงี้ยอาเสียผลประโยชน์อย่างเงี้ยโดนได้ โดนตีได้แต่อันเนี้ยแบบอย่างเงี้ยถ้าต่อยแค่เนี้ยไอ้เหี้ยสี่สิบใบ
อืม
แก๊งกูยังขึ้นไม่ถึงเดือนเลยกูโดนแล้วสี่สิบใบแล้วแบบบอกว่ามากกว่าสล็อตเราแค่ห้าใบเองคือแบบ มันมัน
ไม่เขาว่าเหมือนเขาเสนอกับสภามาห้าสิบใบแล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบว่าเออ
อย่างเงี้ยมันแบบ ต่อไปยี่สิบ
ต่อขอยี่สิบใบแล้วสภาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปคุยกันก่อนว่าแบบจะลงมติยังไงแล้วเขาลงมติตรงกันแล้วคือสี่สิบใบ แต่เราอะไม่ได้เลือกเวลาตรงที่เราบอกว่าเริ่มตอนนี้ก็ได้ตอนไหนก็ได้เอาที่เร็วที่สุดก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม เพราะว่าเพราะว่าสะพานเหมือนน่าจะเปลี่ยนนะครับน่าจะเป็นเฮียหมัดแล้วครับเพราะว่ามันไม่น่าไหวแล้วตอนเนี้ยเพราะว่า
มันควรเปลี่ยนตั้งนานแล้วตอนเอาจริงๆป้าเขาตัดสินแบบนี้มากี่แก๊งแล้วแล้วตอนดูประเทศตอนนี้ดิ
โห ตอกหน้ากูไปไม่เป็นเลย
มันไม่น่าเล่นแล้วเอาตรงๆนะ
โอ้โห
แต่ว่าที่ซัมอยู่อ่ะซัมอยากอยู่อยู่ช่วยต่อแบบเออ เรามาทำแก๊งหญิงเสียไม่ได้เออแบบหญิงล้วนมาทำอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแต่พอเขามาทำแบบเนี้ยซัมแม่งโคตรหมดไฟเลยนะเว้ยเอาจริงๆนะเหมือนเขาแบบเขาโตไม่พอวุฒิภาวะความคิดเขาเขาไม่สามารถแบบไต่ตองได้ว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ควรทำอันนี้มันคือสิ่งที่ไม่ควรทำ
คุยกับบัสมัน
เราเล่น FiveM กันมาตั้งกี่ปีแล้วอ่ะ มัน มัน มันไม่ควรมีเหตุการณ์ว่าหนึ่งหมัดสี่สิบใบหรือหนึ่งหมัดหนึ่ง story มันไม่ควรเกิดขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
มันไม่มันที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า
ตามขอถามได้ไหมคะ
เขาพูดไปแล้วว่ามันมันเคยมีเคสแบบนี้
พูดโคตรตรงเลยไอ้เฮีย
ขอถามได้ไหมคะ
ดูไปไม่เป็นเลย
พี่ต๊อดสภานี่ถ้าถ้าที่ที่พี่พูดเมื่อกี้ว่าจะเปลี่ยนนี่คือเปลี่ยนเมื่อไหร่เหรอคะเปลี่ยนเลยไหมหรือว่า
ครับ น่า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 จะเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยน
วันสอง
น่าจะเปลี่ยนวันวันสองวันนี้แหละครับ
ใช่หนูหนูว่าอยากให้เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เลยอะ
หนูอยากให้เคสหนูอะเป็นเคสเป็นเคสสุดท้ายได้ไหม
ใช่ มันเป็นช่องโหว่จริงพี่จากหลาย ๆ เหตุการณ์
เออให้แก๊งหนูเป็นแก๊งสุดท้ายที่จะโดนอะไรแบบนี้
การตีแบบเนี้ยหนูว่ามันมันฟรีเกินไปสำหรับที่แก๊งใหญ่จะสามารถที่จะกดแก๊งเล็กหรือแก๊งต่อ ๆ ไปได้ แล้วมันจะมีหลาย ๆ แก๊งที่ออกไปจากเพราะแบบจากการโดนกดแบบนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากให้เปลี่ยนดีกว่าเพราะมันการตัดสินแบบนี้มันคือช่องโหว่อะจริง ๆ นะ
ไม่ถ้าเขาตัดสินแบบเนี้ยเอาเด็กข้างบ้านมาตัดสินให้ก็ได้ ข้างบ้านทำก็เนี่ยตัดสินแบบนี้เลย
ไม่ขึ้น
อืมได้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปไปคุยกับหลังบ้านแล้วก็ลองถามเขาดูครับ
มันต้องแก้จริงๆแล้วตอนแบบซัมไม่เคยเสนอเลยแต่เรื่องเนี้ยมันปกติอะเซมินาไม่ค่อยได้ตีใช่ปะล่ะ
ผม
มันก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ
เอาตรงๆอ่ะจะสออ่ะผมจากจากที่ผมดูเอาพูดแบบไม่รักษาน้ำใจกันเลยเนาะก็คือแบบว่าใครพูดก่อนอ่ะเขาก็ฟังไปอย่างนั้นแหละแต่ใครพูดคนสุดท้ายอ่ะนั่นแหละเขาจะรับฟังคนสุดท้ายเหมือนพูดไปคนแรกอ่ะเหมือนเขาลืม พอหลังๆปุ๊บไอ้คนที่แบบว่าพูดคนสุดท้ายอ่ะเขาจะฟังคนนั้นเขาจะตัดสินใจเป็นแบบนั้น
ไม่แล้วเขาอ่ะจะบอกว่ามาแบบว่า ก่อนหน้านี้ตัดสินแบบนี้รอบนี้ตัดสินแบบนั้นไม่ได้ มันก็ต้องดูหน้างานดิแต่ละเคสตามตามเคสไปอ่ะไม่ใช่ว่ากูเคยตัดสินแบบนี้ได้ได้แล้วแบบแก๊งอื่นจะมาซื้อเรื่องแบบเดิมๆแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ปะ
พี่กอพี่
ใช่อะไรที่
พวกแบบว่า
มันเล็กๆน้อยๆเป็นช่องโหว่
เออพวกต่อยพวก
ไม่ ควรตัดสินแบบนี้เว้ย
พวกชนรถพวกอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ควรที่จะเอามาเป็น story ได้เว้ยแบบ เราก็เลยเราก็เคยเล่นประเทศใหญ่ๆกันมาถูกปะเราก็ไม่เคยเจอนะ ที่เป็นแบบว่าอ่ะมึงเฉี่ยวกูมึงจ่ายตังกูอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีปากมีเสียงกันเกิด
มันมันเลื้อนเอาเอาพูดตรงๆคือคือมันมันเลื้อนอย่างนั้นนะมันไม่มีใครเขาทำกันหรอกมันน้อยมันมัน
ขึ้
ก็ที่นี่ไงสภาตัดสินให้มันตีได้
คือ ไอ้แก๊งแก๊งเล็กอ่ะอ่ะสมมติไม่ไม่ใช่อาร์ไม่ใช่ไดมอนเฮดเนาะอย่างเป็นแก๊งอื่นอ่ะมามาเฉี่ยวมาชนอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามบอกน้องๆบอกไม่ต้องทำหรอกแบบนั้นมันมันมันไม่ได้เท่หรืออะไรก็ เออ
อืมแก
ให้ให้เขาแบบนั้นไปขอโทษกันไป
ใช่มันมันไม่ควรเป็นเรื่องที่แบบว่าแบบกูเฉี่ยวแล้วโดนถ้ามันเป็นแบบว่า
ก็มันแค้นมั้งวันนี้วันนี้มันเป็นโจรเนี่ยมันมาปล้นคนในแก๊ง แล้วได้ข่าวว่ามันน้องบอกว่ามันไปแจ้ง ticket ด้วยนะ
เปล่าครับ
เดี๋ยวเอาใบเรื่องอะไรนะแบบไม่ได้ส่งโลอะไรให้กันมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องก็มีหลักฐาน
เกลียดอะ
น้องมีหลักฐานไงน้องก็เลยส่งไปให้นายกอ่านายกดูนายกปิด ticket รู้เรื่องแล้ว
อยากได้ตังค์ทำไมไม่ไปฟาร์มวะมาฟาร์มกับแก๊งคนอื่นตลก
เอออันนี้จริง
ออเดอร์เยอะพอช่วงนี้
ตัวเอง ขี้เกียจอ่ะเนาะ
ๆ อืม ก็ดูดูสภาพเลยไอ้งัดร้านจากจากตัวเองเล่นตัวเองฟาร์มมาขนาดไหนแบบ จนแบบของแบบปืนมันคุมไม่ได้ ขนาดต่อให้มันล้นขนาดไหนมันก็คุมได้ครับปือะ
แค่โดนขับรถมาจ่อมาพูดขู่ก็ไม่กล้างัดแล้วตอนพวกพีทก็ไม่มีใครจะกล้างัดกล้าเล่นเล่าก็หลบให้ตลอดอ่ะ มีแค่แบบมีไปเล่นเล่นแอบแอบๆแค่นั้นแหละ
ทำอะไรไม่ได้ขยับไปไหนไม่ได้อะ
ก็มาเฟีย FiveM อะเนาะโดนฆ่าตายนะกูบอกก่อน
ไม่บางบางบางคนในแก๊งมันบางคนเขาเขาเขาก็เอือมกับมันนะเขาก็ไม่อยากอยู่นะเอาตรงๆเลย
หลายแก๊งอะ
เจ๊ไหนเตยบอกให้ฟังก่อน
จริง
อืมก็มีหลายแก๊งอยู่ที่เขาเขาก็มาบอกเหมือนกัน
โกรธไหม
ไม่คือปกติอะซัมไม่ได้เจอกับตัวเองซัมก็เห็นข้างนอกแบบว่าอ่ะเขาก็คุยกันว่าเรื่องสภาเรื่องเขาทำตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันมาเจอกับตัวเองอะมันแม่งโคตรน่าเกลียดจริงๆเนาะแบบ
อืม
มันทำให้คนหมดไฟเล่นเกมได้เลยนะเว้ยหมดหมดไฟเล่น FiveM อะ
มันเล็กๆน้อยๆอย่างชรถ
มันมันคนแบบนี้มัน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 อยู่กับสังคมคนอื่นไม่ได้หรอก
ก็โด
มันจะอยู่ได้แค่เฉพาะตัวมันอะเอาจริงๆนะ
อืมเนี่ยไม่
เดี๋ยวน้องๆเอาเชื่อเถอะเดี๋ยวน้องๆมันก็หายไปทีละคนสองคนอะเชื่อเลยแล้วมันก็จะน่ะอยู่ของตัวมันสองสามคนสี่ห้าคนของมันคนเดียวอะ
ก็แบบว่า นั่นแหละเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนออกหมดประเทศแล้วเดี๋ยวเขาก็อยู่ของเขาคนเดียวแล้วน่ะ
โอ้โหแรงเกินอ่ะโอ้โหนาย
พูดแรงเกินหรือเปล่าเนี่ยมี
โอ้โหนาย
ขนาด
ไม่แรง
ขนาดบอลเทนอะ
สมควรโดนแบบเนี้ย
บอลเทนอะเขาไม่อยากขายเงินทองให้เลยนะเขาวันนั้นตีกับไดมอนด์เฮดครั้งนั้นอะครั้งแรกอะไอเขายังเขายังมาขายให้อะเก้าแสนอะเขาก็อยากเห็นเราแบบเวลสามแล้วเล่นกับมันมันโพสต์ไงว่าแบบใครขายเงินทองให้อย่าขายนะอะไรอย่างเงี้ยขายยาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันขู่เขาหมดอะมันก็เรื่องของเขาดิเขาก็อยากขายเขาก็อยากได้เงินเนาะ
ก็เขาเป็นมาเฟียเนาะ
อยากเป็นรุ่นใหญ่ FiveM ครับ
นี่ดิกแหลมอีกแล้วน่ะ
อยากเป็น
พี่ให้พาไปนอนแผ
อืมเอาเอาจริงๆเดี๋ยวน่าจะเฮียหมัดลองลองลองถามเฮียหมัดก็ได้มั้ยนะเพราะว่าเฮียหมัดน่าจะน่าจะเป็นสภาใหญ่
สถาอามันโตสโตสมองไม่โต
แต่ว่ามันต้องปรับ มันต้องปรับระบบใหม่แล้วตอนหลังบ้านอะหมายถึงว่าแบบเรื่องสภาถ้าสภามันมัน
มัน ฟังคนสุดท้ายตลอด มันสมาธิสั้นไง สังขารมันไม่ไหว
มันจะเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ
แล้ว
มันเก็บแก๊งในประเทศไม่ไหวหรอก หมายถึงว่าแบบ
อืม
ตอนเนี้ยมันต้องเอาสภาให้แข็งที่สุด แล้วก็พวกหน่วยงานแต่
คนในประเทศจะไม่เหลือแล้ว
แก๊งออกไปกี่แก๊งเหลือให้
จริงซัมยังอยากเล่นนะซัม
กี่แก๊งสอจัดจนออก หมด
บอกว่าอยากอยากเล่นที่นี่ไหมอยากเล่นแบบ เราก็แบบมาสร้างแก๊งมาเจอน้องๆที่นี่เนาะมันก็ไม่ได้อยากย้ายไปหรอกแต่ถ้ามันสภามันยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ มันโดนซื้อเดี๋ยววันมะรืนไปขับเฉี่ยวคนโดนอีกอาส้นตีนอีกสี่สิบใบอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่มีใครอยากอยู่หรอกฟาร์มกันมาเหนื่อยๆเหมือนเราแบบ เราเอาเวลา โอ ซี เรามานั่งฟาร์มใช่ปะแล้วแบบเราก็มาโดนเขาขูดเลือดขูดเนื้อเหมือนเราก็เอาเวลาเราไปทิ้งอ่ะ มันก็ไม่มีใครอยากอยู่อ่ะ
ก็แก๊งมันทุเล่แก๊งมันจะเป็นมาเฟีย
เออ มันคือเหตุผลไงที่คนออกจากประเทศอ่ะ
อันนี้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 ตอนเข้าใจแล้วไอ้ไอ้เรื่องไอ้ไอ้ที่สามพูดมา อันนี้อันนี้ไม่เถียงอันนี้อันนี้อันนี้ก็จริง
อืม
เพราะว่าอย่างสายสี่อ่ะเขาก็บอกว่ามันเขาเบิกรถเนาะอย่างกาเบียมันเล่าให้ฟังว่าน้องมันเบิกรถ แล้วทีเนี้ยเซ็กไอเหมือน section แบบมันมันมันไม่โหลดอ่ะ มันยังไม่โหลดคือมันเบิกมาแล้ว แต่รถมันมันยังไม่มา
รถทับกัน
อ่ารถทับกันอืมโดนเรียกไปห้า M
โอ้โห
น่ะ
มันมันมันไอเรื่อง
รถทับกันไอ้เหี้ยเรียก ห้า เอ็ม
แต่เขาทับคนอื่นได้นะ
อืม
อืม
โหนายพูดแรงเกินอะ
มันมันมันง่ายไปอ่ะ มันซื้อเรื่องโคตรง่ายเลยที่เนี่ย มันเลยทำให้คนที่แบบเป็นแก๊งเล็ก ๆ มันไม่ได้โตมันไม่แบบ
ใช่
ก็โดนกดอยู่อย่างนั้นอะ
ใช่แล้วมันไม่มีโอกาสได้โตอ่ะ
อืม บางคนมันไม่ได้เติมกาชา มันมานั่งฟาร์มเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเงินส่งแก๊ง
ก็แบบอยากมาเล่น story ที่มันแบบสนุกสนุกเล่นกับเพื่อนแบบเต็มที่เล่นแล้วมันแบบสนุกอะไรอย่างงี้มากกว่า
นั่นแหละควรเปลี่ยนสภาอย่างเดียวเลย
ถูกถ้ายังเป็นแบบนี้เตรียมตัวร้างเลย เหมือนไล่แก๊งออกเมือง
เต็มบบนะคนเนี้ย
เอางี้ไหมเรายุบแก๊งแล้วไปเป็นสภากันให้หมดไหม
สภา
เอาเอาเอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวรอ ผมว่ารอเฮียหมันเฮียหมันน่าจะมาพรุ่งนี้มั้งเดี๋ยวผมเสนอเรื่องให้แล้วแล้วลองถามเขาอีกทีไหม
เพราะว่าพี่สอไม่ไหวจริงให้เขาไปพักเถอะ
โหนายพูดแรง
ให้เขาไปแก๊งเคียวสวยอะ
ครับ จริง
หมายถึงว่า
ให้เขาไปคุมแก๊งเคียวสวย
รู้สึกสงสารไอ้สอเลยเนี่ยเป็นไอ้คนเป็นสภาแม่งมันต้องทนอะไรแบบนี้จริงๆนะเว้ยกูเข้าใจเลยอะ
ไม่มันเล็กๆน้อยๆไง
แต่มันก็ตัดสินแบบ
ทำให้แบบ
มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ
สะสมมัน
มันจะ
เรื่อยๆ
ตัดสินใจไอ้นู่นแม่งก็ไม่ถูกใจไอ้นี่แม่งก็ไม่ถูกใจ
อะไรไปเขาก็จำไม่ค่อยจะได้ด้วย
โห
ไอ้สอดไอ้สอด
แค่มือน่ะผิดอะไรอ่ะ
เขาต้อง
ก็ไอ้สอดไอ้สอดตัดสินมาตายหากันหมดจริงๆนะพี่บัส
เขาต้อง save คนที่ใหญ่ ๆ ไว้ไว้พวกมึงมันมดดิเหี้ย
ดีครับดีดีวันนี้หน่อยดี
อืม
สองเหมือนทานอสเลยชี้นิ้วขึ้น
ที่สอตัดสินเท่ากับเราตายกันหมด
พี่บอล
เออแล้วก็อีกอย่างหนึงที่จะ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 มาจะบอกว่าอันนี้บ้านอ่ะมันมันมีว่างตั้งหลายหลังก็ถามเขาไปเลย เรามีบ้านมันก็ยังดีไง
ถามเขาคืออะไร
ถามเขาว่าเนี่ยขึ้นสี่สิบมีสวัสดิการแบบบ้านมันจะไปชิงบ้านอ่ะ บอกว่าอยากอยากเล่นชิงบ้านเออเพราะว่าบ้านมันมันว่างตั้งสามสามหลังสี่หลังไงเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยบ้านบ้านเทีย
ทำไม ว่างเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเทียเขาอยู่ไปมันก็ไม่มีใครไปอยู่ตรงนั้นไงดีกว่าเราก็ไปอยู่เรามีเล่นมีบ้าน
ตั้งสามสี่หลังเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเขาหายไปไหนกันหมดล่ะ
เอาเขาไปอยู่ที่อื่นดิเขาจะอยู่ทำไมที่นี่เลย
นายพูดแรงเกินอะนายพูดแรงเกิน
ฮัลโหลพี่ริวว่าไง
นายนายพูดอย่างนี้อีกแล้วแรงเกิน
เตรียมกระเป๋าเดินทางดาวทาวครับ
โหนอนแผลร้องแอเลยอ่ะ
แล้วแล้วสล็อตเท่าไหร่นะครับสี่สิบหรอ
สามห้า
หา
ก็ตอนแรกอะว่าจะเล่น
คาริฟาสภาออกไปสภาออกไป
เออก้องก้องแกงแกงอย่างเงี้ย
แอร์ด airdrop อะไรเงี้ย
เอ อเพราะว่าตอนตอนนั้นเราขึ้นเราขึ้นโกเลยไง
อืมขึ้นเลยเหรอ
ไม่ตอนนู้นตอนนู้นเราขึ้นโกเลยไงแล้วแบบว่ายังไม่ได้ลองเลยว่า silver เขาเล่นกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าอยากลองเล่น tier sil กันก่อน
กูเหม็นปลาร้าอีแหม่มวะพวกมึงแดกดันได้ไงกูนึกว่าแต่ขยะเปียก
มาเลยหาย
พี่ก็พาไปนอนแผ่ร้องแอหรอก
อืมนั่นแหละก็ผมว่าเอาบ้าน tier ดีกว่า เพราะว่า tier เขายุบไปแล้วอะครับ เอาบ้านไว้เอาไว้ เอาไว้เล่นๆน่ะเอามันมีที่ซ่อมบ้านมีรายชื่อบ้านเอาไว้เข้าบ้านของในตู้บ้านได้ ผมว่ามันมันดี อยากจะอยากอยากจะบอกอย่างนี้ไง เพราะมันไม่มีใครมาชิงหรอก เพราะว่าแก๊งมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีเข้ามากับพูดตรงๆอ่ะ
อือหือ
อืมดีกว่ามัน ดีกว่าเฟมิน่ามันไม่มีบ้านเลยไงก็มันมีบ้านอยู่ขวามือเนี่ยข้างๆกันนะบอกเขาก็ได้ขอบ้านตรงนั้นได้ไหมหรือว่ายังไงให้ไปเล่นชิงกับใครไหม
เพื่อไปมาหาสู่ง่าย
แล้วเขาไม่มีเปิดเป็นรอบๆหรอ เปิดรอบแบบชิงบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ชิงบ้านมันมันไม่มีใครตัวไหนจะมาชิงอ่ะเขามีบ้านกันหมดแล้วบ้าน tier gold เขาก็มีบ้าน tier sil เขาก็มีไงแต่ tier gold บ้านมันล้างมานานไงครับ
อ๋อ
อืมเข้าเข้าใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะเล่นสี่สิบใบ น่าจะจบวันเดียวป่ะ หรือว่ายังไง
ใช่ ก็ตอนแรกก็กะว่าจะเล่นวันนี้ก็เล่นได้นะ เพราะยังไงรีเดียวก็จบแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวนะ คือเล่นเขาต้องต้องต้องเล่นเหรอตัดสินไปแล้วเหรอ
สี่สิบใบครับ
ทีเด็ดตัดสินพี่พี่เปาทีเด็ดตัดสิน
เอาดีๆจริงเหรอ
ทีเด็ดเลยแหละ
ทีเด็ดเลย
ๆแบบเรียกปากเอา
ไอ้ขวดคนไหนขวดไอ้ขวดจะไหนวะ
พี่นึกว่ามาปรึกษาก่อนนะเนี่ยสี่สิบใบจริงๆเหรอเนี่ย
เดี๋ยวจะตายหา
จริง
ตอนแรกเขาขอมาห้าสิบแล้วหนูต่อเขายี่สิบใบแต่สภาเขาตัดสินให้สี่สิบ
คนไหนนะสภาที่เขาตัดสินแล้วจะตายหากันหมดอ่ะ
เยี่ยสอย ไม่แต่แต่ต่อให้เขาจะเลื่อนยังไง ถ้าถ้าสภาตัดสินดีเขาก็มันก็อยู่
โอ้โหนายพูดแรงเกินอ่ะโหโหนาย
ดูเนี่ยแรงไปนะ
เขาบอกว่าก็คุยกับสภาคนอื่นๆแล้ว
ก็ไอ้สอบชอบในประเทศมาแทงมาเยอะเอาตังค์ไปขายได้แหก
สรุปซัมเขาไม่เอามึงใช่ปะไอเขียดตะปาดขาดวิตามิน
อันนี้เรื่องจริงนะพวกการขายเงินผิดกฎ
แม่มึงอะสรุปซ้ำไม่เอา
ไอ้สองมันสันดานเฮียแล้ว
มึงดูมันโดมาดิสรุปซ้ำเขาไม่เอามึงใช่ป่ะไอเขียดตะปาดขาดวิตามินโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้พี่เปาคำแรงเนาะ
ไอ้ใครนอน
เคยว่าตอนอ่ะ
โอ้โห
มานี่
เออพี่เปาขำแรงเนาะ
เขียดตะปาดกินเยอะ
โทษทีนะมันมันลั่นอ่ะมันลั่นอ่ะ
เอาท่าอื่นเอาท่าอื่นมานึง
เนี่ยปะมีท่านี้ท่าท่านี้มีท่านี้ที่หนูอุ้มแฟนอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อยู่ยากหน่อยนะเฟมิน่าเพราะว่าอันธพาลมันครองเมืองตอนนี้
สองสี่เก้าเก้ามีตอนเนี้ยสองสี่เก้าเก้า
เออ มันเลื้อน ถ้ามีทอมสันมาจับยินหรอก
ไม่ถ้าถ้าเป็นแก๊งอย่างไปโดน อาร์ อย่างเงี้ยคำถามแรกเลยอ๋อเป็น อาร์ หรอไม่ไม่ใส่สูตรให้เรียบร้อยอ่ะพี่ขอโทษน้องมันเอาอะไรไปบ้างอ่ะ
พี่พี่ต่อครับพี่พี่ต่อครับ
น้องมันเอาอะไรไปบ้างอ่ะจูดี้น้องพี่มันเอาอะไรไปบ้าง
ไม่พี่ต่อพี่ไอ้ตังถามว่าทำไมเขียดตะปาดตัวนี้อ้วน
อะไรนะ
มาถามว่าทำไมป้าถึง
มึงไปถามแม่มึงดูอะแม่มึง แม่มึงชอบเลี้ยงอ่ะเขียดตะปาดอ่ะไปถามไป
ป้าด่าด่าพ่อแม่มาโดนใบนะ
เออก็มีก็มีกันแค่อยู่ตรงนี้แหละ
หรือหรือพี่ไม่อยากเล่น STAR TOWN แล้วพี่พี่ด่าพ่อแม่ผม
ฮัลโหลฮัลโหลลั่นลั่นนี่
เออแล้วคำถามสุดท้ายคือไหนๆก็มากันแล้วเนาะคำถามสุดท้ายคือพี่เปาก็ถามว่าพี่เขาเขาอยาก เขาอยากจัด meeting แบบเนี้ยใน เอ็ม ดี ชายหญิงอย่างเงี้ย
พี่เปาเขาถามว่าเขาว่าโอ้
มีท้อง
เหี้ย
พี่เปาถามเลยครับพี่เปา
เนี่ยตอนตอนก็ถามน้องๆเลย
พูดอะไร
เออไปไหม
เนี่ย อันเนี้ยตอนตอนถามเลย
พี่ถาม
เฟมิน่าเนี่ยน่ะ
ไม่ไม่กลับมาไม่มีท้องแน่นอนครับ กลับมาไม่มีท้องแน่นอนครับ
แต่ละคนหยีกันหมดแล้วอ่ะหน้าผมเห็นนะ
ไม่มีเลยพวกหญิงโซอะ
ไอ้ขวดตัวมันยังอ้วนอยู่เลยควาย
เฮ้ยไอ้ป้อมึงดูเสียงมึงก่อนเถอะไอ้ควาย
ก็ถามน้องๆดิคำถามน้องๆดิ
ก็ ก็ก็ถ้าพี่มองว่าถ้าสมมติว่าถ้าจะไปอ่ะ
เฮ้ยฟังพี่เปาก่อนดิ
ถ้าพี่มองว่าไปอ่ะไปได้ แต่ก็ต้องเอาตรงๆนะ คือก็ต้องแยกบ้านให้เขาหน่อย
อ่าใช่ครับมันมันมันแยกอยู่แล้วแต่ว่ามันมีบ้านใหญ่รวมรวมอยู่ไงครับแบบหลัง
แล้วถ้าแบบมีตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่แยกแยก
แยกแต่แยกแต่ที่นอนไง
วิดีโอ
แอล จี ไปนอนได้ไหม
คือก็แยกบ้านให้เขาหน่อยเพื่อ safe safe กันแค่นั้นเองไม่มีอะไร
มันมีบ้านหลังหลังหนึ่งที่ที่ไปล่าสุดมันมีข้างชั้นบนกับ
พี่เปา แล้วถ้ามันเหมือนค่ายลูกเสือแล้ว
ชั้นล่าง
ไอ้ชั้นลงชั้นบ้านเขาไม่ได้แยกบ้านเขาเรียกแยกชั้นไอ้สัตว์
อ๋อ
พี่เปาครับ
ไม่แล้วก็จะมีบ้านข้างๆด้วยไงพี่บ้านข้างๆด้วย
ก็แยกแยกมองแยกบ้านอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่
ไม่พี่
มันจะมีแมตช์กระชับมิตรไหมครับ
ถ้าถ้าแยกบ้านมันจะเหมือนค่ายลูกเสือไหมพี่
ดิ๊ก ดิ๊ก พอแลดูหิวมากเลยเนาะดิ๊ก
ไม่
น้องมีเกลอ่ะนอนไหน